หัวเหลื่อม ขนาดอยู่ในร่มหัวยังเหลื่อมเลยทุกคน วิ่ง โอ้โห หัวใสใช่ แต่มันก็เท่ดีนะแต่ว่า ถอดรองเท้าเหรอ อ่ะไป สุ่ม อ้าวทำไมไม่มีเสียงอ่ะ มีเสียงแล้ว ได้เท่าไหร่แล้วกี่โทเค็นแล้วเนี่ย22โอ้ยได้อยู่ แล้วก็มีกระเป๋าอีก25ใช่ป่ะ อ่ะ เป็นเท่าไหร่ละ อ๋อได้ละ แลกอันนี้1ตัว ปึ๊บ แล้วกดใส่ไปเลย แล้วก็กระเป๋า ก็ใส่ไปเลยอ่ะหมดแล้ว ก็ถือว่าถูกดีนะรอบนี้ โอ้โหเงาวิ้ง เงาวิ้งเงาสุดๆหัวอย่างเงาแต่ว่าช่วงนี้โควิดครับผมใส่ผ้าปิดปากไว้ก็ดีเหมือนกันนะ กันแตกกันแตก อ่ะใส่ตาแดงแล้วกันรองเท้าใส่งี้เลยเหรอ ใส่งี้ไปเล่นเลยเนี่ยนะ จะเฟี้ยวไปป่ะ ป่ะกดเลย 1-4 ลุยเลยแล้วกัน ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ เอาไม่มีใครลงโอ้โห ดับฝันกูอีกแล้วดับฝันกูอีกแล้วคือแบบหัวแบบอยากแบบ50ตัวเลยนะลงมาบูมอะไรเงี้ยอยากลงมานัวแต่เจอแบบ เจอเกมแคมป์อะครับ ไป สวัสดีฟุตบอลมาแล้ว1คิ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 วเลยยิงเลย ไหว1คิวก่อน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 เลย1คิวก่อนเลย จะบอกนะว่ามาคนเดียวนะพ่อหนุ่ม
Nope.
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนเขาเฮ้ย สวย2คิว สวัสดีครับ ใครยิง ยิงเหรอยิงเหรอ เอา1คิวก่อน มาเอาแค่นี้แล้วก็กลับฮะ มาเอาแค่นี้แล้วกลับมาเอาแค่นี้แล้วกลับ โอ้ยโอ้จบแล้ว ชาร์จก่อน อุ้ยชิบหายแล้ว โอเค โอ้โคโนอีกแล้ว ปับปับปับ โคโน่อีกแล้วอ่ะเราอ่ะโอ้โหเกลียดตัวละครนี้มากเลย โอ้โห โอ้โห ทำไมมือไม่นิ่งเลยอ่ะเราอ่ะวันนี้อ่ะ รู้สึกว่าวันนี้มือเราไม่ค่อยนิ่งเลยนะ ดูโลกๆไปเนี่ย นะมือผมไม่ค่อยนิ่งเลยแปลกๆอ่ะไม่รู้ มา ตามครับ ไปไหนแล้วอ่ะ ตัวนึงไปไหนแล้วจ้า ไปไกลจังโอ้โหแล้วเปิดโคโน่วิ่งด้วย โอ้โหผิดจนป่าราบ โคตรแบกแรงเลยอ่ะเซิร์ฟไทยจัด ขึ้นป้อมซะด้วย ขึ้นป้อมซะด้วยได้งั้นเดี๋ยวล่องั้นเดี๋ยวเราจะล่อทุกคนเราจะใช้การเทรดยิงฮะ เราจะให้เขาเปิดก่อน เฮ้ย ไม่โดน ยอมเถอะ นะดีแล้วล่ะขี้เกียจตาม ยอมเถอะนะ โอ้โหหนีสุดแบบชีวิตจริงๆว่ะคนนี้ว่ะ โอ้คนเหลือเยอะมาก หัวเหลื่อม ขนาดอยู่ในร่มหัวยังเหลื่อมเลยทุกคน วิ่ง โอ้โห หัวใสใช่ หัวใสใช่ เฮ้ย เต็มหัวดอกนี้ ยาวๆยาวๆ9 คิวแล้ว9 คิวแล้วโคตรแคมป์ตอนนี้เป็นเวลา 2:52 นะครับผมต้องบอกว่าเกมตอนนี้เป็นเกมแคมป์แบบ 100% นะ คือเป็นเกมที่แบบพร้อมจะนอนแคมป์ด้วยนอนด้วย ทำสองอย่างในเวลาเดียวกันนะตอนนี้สำหรับในเซิร์ฟไทยนะฮะนี่เราอยู่เซิร์ฟไทยนะ ตายเถอะ โอเค สวยแอะแอะแอะเก็บสกอร์กันไปก่อนอุ้ย11 kill แล้ว เรื่อยๆครับทุกคนค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้าครับผม ร้องทำไมเฮ้ยมันมีคนเปิดโคโน่วิ่งซ้ายมือ มันเปิดไม่ได้ด้วย มันเปิดโดมขณะที่มันดาวได้ด้วยแหละครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะว่ามันทำได้ด้วยอ่ะอู้จ้าบจังอ่ะคือต้องบอกก่อนนะว่าเราก็เล่นเฉพาะตอนแรกๆนะครับ ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ แล้วเมื่อกี้โดนหัว200ไม่ดาวได้ไงวะ <laughs> เออว่ะ เอ้ามันมีคนนี่ เอ้าไอเด็กดอกมีคนได้ไงอ่ะ
Nope.
มันเห็นผมว่า <laughs> เอ้ยจบเลยมันเห็นผมว่าโอ้แล้วทำไมวันนี้ผมยิงไม่โดนเลยวะทุกคนวันนี้ไม่ช่ำเลยอ่ะปกติมันต้องเวอร์แล้วนะแต่ช็อตนี้ไม่เวอร์ว่ะ ไปซะแล้วโอ้จบแล้วเล่นล่างก็ได้อะ เต็มโรงเรียนเลยอะ เขามีเพื่อนว่ะ เรามันตัวคนเดียวไง เออ โอ้ โอ้โห 3-1โอ้โห 3-1 13 kill อ่ะ เรามาดูตี้อันดับหนึ่งบ้างฮะ1 kill 2 kill 2 kill เนี่ยไปไง อย่างน้อยผมก็ไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังนะเว้ยอย่างน้อยผมก็ได้ตั้ง13 kill เนี่ย <laughs> แต่ได้ที่2นะ <laughs> แต่ว่าได้ที่2นะ <sighs> ชุดนอนไปไม่ถึงฝันเป็นเศร้า แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู